สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ ผม Natchanon TH คลิปนี้ก็อยู่เกม Undertale Disbelief Papyrus นะครับ อันนี้ก็เป็น Undertale ของแฟนเกมที่ทำขึ้นมานะครับ ก็ผมเชื่อเลยว่าหลายคนน่าจะรู้จักไอ้เกมแบบนี้นะ ก็เป็นเรื่องราวที่ Papyrus นี่จะมาแทน sans นะครับ ก็ยากแน่นอน <laughs> เออตายตาย คือผมลองเล่นไปแล้วนะตาหนึ่งบอกเลยว่าตายอนาถมาก คือโคตรยากอะยากกว่า sans อีกอะเดี๋ยว Link เกมผมก็จะทิ้งไว้เหมือนเดิมนะเผื่อใครอยากเล่น โอเคมาฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงต้องฆ่าเพื่อนของฉันด้วย ถึงเวลาที่เธอต้องรับบทเรียนซะหน่อย Papyrus ไม่เชื่อใจในตัวคุณ โอเคมา อู้โอเคอันนี้คือผมอาจจะจำ pattern ได้นิดนึงนะครับ พอดีผมลองเล่นไปแล้วตาหนึ่ง โอเค โอ้โหตีไม่เข้าเลย ไอ้ตรงนี้ก็กระโดดนะ ปึ๊บ เออส้มโอเค ส้มหมด โอเค โอ้ยอีท่านี้โคตรเกลียดเนี่ยกะจังหวะไม่ได้ โอ้โหโอ้เลือดหายหมด เดี๋ยวเอาพายดีกว่า เดี๋ยวเราเลือดเหลือหนึ่งก่อน โอเคกิน โอ้อันนี้ผมจำได้ผมตาย ผมตายตรงนี้ โอ้โทษทีนะ ฉันโจมตีแบบขี้เกียจของพี่ชายของฉันเอง คนที่จากไปคือแซน โอเคก็ตีไปเรื่อย การพูดคุยไม่ช่วยอะไรนะตอนเนี้ย คือผมลองมาดูแล้วตอนแรก โอ้ยหลบยังไงเนี่ย โดนหมดเลย อืม โอ้โอ้ เออไม่ เออ เออฉันขอโทษนะ ฉันไม่ควรจะหยุดเชื่อใจในตัวเธอเลย ฉันรู้เลยว่าเธอน่าจะเสียใจกับสิ่งที่เธอทำไป ฉันก็แค่คิดถึงเพื่อนของฉันเอง ฉันเสียใจ โอเค เดี๋ยวขอกินก่อน เอ่อ รู้กันไหมครับ ผมขอเมอร์ซี่นะ ไว้ชีวิต จะลองเอาฉากจบอันนี้ก่อน เธอไว้ชีวิตฉันนั่นเหรอ ว้าว เออ เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือการเล่นตลกงั้นเหรอ เออ ขอโทษนะ ก็แค่ ฉันไม่ได้คาดหวังกับสิ่งนี้ ฉันคิดว่าเธอทำบางสิ่งไม่ค่อยถูกต้อง แต่เธอทำสิ่งที่ดี งั้นงานของฉันก็เสร็จแล้ว ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือก็ ฉันอยู่ที่บ้านทำสปาเกตตี ฉันหวังว่าเธอจะคุยกับราชาได้ โอเค ฉันต้องไปละ เอาจบแบบง่ายๆเลย อ๋อ อันนี้ก็เป็นฉากจบแบบดีนะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ครั้งนี้ผมจะตีโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น รู้สึกว่ามันจะมีสามเฟสนะ ถ้าจำไม่ผิด ไอ้เมื่อกี้ผมเพิ่งผ่านเฟสแรกมา อันนี้ต่อไปก็จะเป็นเฟสสองละ เธอนี่เป็นคนไร้หัวใจจริงๆเลย ฉันพยายามหยุดตัวเองเพื่อไม่ฆ่าเธอนะ แต่ทำไมล่ะ เพราะอะไรกัน โอเค ตีไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องสนอะไร เธอมีความสุขได้โดยไม่ต้องทำร้ายผู้อื่นนะ ก็แค่ต้องลองดู ฉันยังเป็นเพื่อนเธอได้นะ ฉันให้อภัยเธอมันยังไม่สายไปนะ อย่าทำร้ายฉันได้โปรด ตีตี ไม่สน ฉันเริ่มจะหมดความอดทนแล้วนะมนุษย์ โอ้แตก <laughs> นั่นละ ไม่มีเกมต่อไปก็ไม่มี puzzle ด้วย โอ้โห ดูเหมือนว่าคุณจะทำให้เขาโกรธ โอ้ไม่เข้า เอ๊บ โอ้ย โหอย่างยาก เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ตายตายตาย คุณบอก Papyrus ว่ามันง่ายไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกไปอย่างนั้นทำไมเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เข้าหน้า อ่า โอเคอย่าพลาดนะตรงนี้สำคัญเลย เฮ้ยรอบนี้เสียเลือดน้อยอยู่ โอเคมาดีมาดี โดโอ้ยโดดไม่ทัน อุ้ยโอเคยังหลบได้อยู่ เอ่อการพูดคุยช่วยอะไรได้ไหมอันเนี้ยลองจีบดูไหม โอ้ยไม่ช่วย <laughs> งูนี้น่าจะกินอาหารดีกว่า น่าจะพอไหวมั้ง โอ้โอ้โอ้ โอเคเกือบไปแล้ว โอ้โอ้ผมตายผมตาย เข้าน้ำเต็ม โอ้ ยังยาก โอเคฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมไม่รู้ผมจะเอาผ่านเลยดีไหมถ้าชอบก็ กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปลาสวัสดีครับ